อ่าสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ นี่พามาดูไก่หนุ่ม หนุ่มๆเลยครับ จับจากสวนมาใหม่ๆครับขนคอยังขึ้นไม่เต็มขนปีกยัง เหลืออีกหลายเส้นอยู่นะครับ นี่ผมจับจากสวนมานะครับ นี่ นี่ครับตัวสีแดงนะครับ ไก่รอยใหญ่นะครับ ตอนนี้ประมาณตอนนี้ประมาณสามโลนะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้นะครับ ประมาณสามโลครับ ตัวนี้ครับตัวเยียตัวสีส้มสีเหลืองนะครับ นี่ครับ ประมาณสามโลครับ ตัวดำนี่ติดจองนะครับ นี่ครับ สนใจถามได้ครับ นี่สวยๆนะครับรอยโตๆครับ ใครสนใจไปทำพ่อไก่นะครับนี่ครับ ตัวใหญ่โตๆเลยครับใครสนใจไปทำพ่อไก่นะครับ นี่ครับ แล้วก็มี ใครถามไก่เยียครับมีนี่ตัวหนึ่งครับ ตัวเยียครับ นี่ครับ นี่เป็นเยียของเยียสวยๆครับไม่พันเยียนะครับนี่ครับ
ตัวเยอะคือตัวไหน
นี่ตัวนึงครับพี่น้อง เร็วอ่ะ นี่ครับพี่น้อง ตัวเยียเหลืองนี่ครับ นี่ครับเยียเหลืองตัวนี้นะครับ นี่ครับ นี่อีกตัวนึงครับพี่น้อง นี่ครับนี่ครับ สนใจตัวไหนทำได้ครับพี่น้อง ครับผมครับ